Welcome back to Sqortcars วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับยนตรกรรมระดับเรือธงจากเกาหลีใต้ที่ผสมผสานความหรูหรากับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว นี่คือ Genesis G90 รถซีดานหรูระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับแบรนด์ดังจากยุโรปทั้ง Mercedes-Benz S-Class BMW 7 Series และ Audi A8 อย่างสมศักดิ์ศรี Genesis G90 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่หรูหราและล้ำสมัยในแบบฉบับของแบรนด์ Genesis ด้วยเอกลักษณ์ของกระจังหน้าแบบ crest grille ขนาดใหญ่ที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายบนตัวรถเน้นความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าที่ยาวและลาดเอียงรับกับไฟหน้าแบบ two-line LED ที่บางเฉียบและชุดไฟท้ายแบบเดียวกันยาวต่อเนื่องจนถึงฝาท้าย ให้ความรู้สึกทันสมัยและล้ำหน้าในทุกมิติ ความยาวของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 5.3 เมตร ทำให้มีบุคลิกของความเป็นซีดานเรือธงอย่างเต็มตัว ขอบหน้าต่างรอบคันตกแต่งด้วยโครเมียมเพื่อเสริมความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายเฉพาะของ Genesis เพิ่มมิติความหรูดูแพง และที่พิเศษคือมือจับประตูแบบ pop-out ที่ซ่อนเรียบกับตัวรถอัตโนมัติ เสริมทั้งความเรียบเนียนและความไฮเทคให้กับ G90 ได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะได้พบกับการออกแบบภายในที่เน้นความเงียบ สงบและความรู้สึกหรูหราในทุกจุดวัสดุภายในห้องโดยสารเน้นหนังแท้ ไม้แท้และโลหะขัดเงาอย่างประณีตระบบ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายเฉดสี และจอคู่แบบ dual screen ความละเอียดสูงขนาด 12.3 นิ้วทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมโลโก้ Genesis แบบ 3 มิติช่องแอร์ดีไซน์แนวนอนยาวต่อเนื่องทำให้ภายในห้องโดยสารดูกว้างและปลอดโปร่งยิ่งขึ้น เบาะนั่งคู่หน้าและคู่หลังสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด พร้อมระบบนวดปรับอุณหภูมิได้อิสระพิเศษสุดสำหรับเบาะหลังฝั่งขวาแบบ First Class มีระบบพักขาและพนักพิงแบบเต็มตัวเสมือนที่นั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจ ในด้านเทคโนโลยี Genesis G90 ใส่มาเต็มทุกจุดทั้งระบบเครื่องเสียง Lexicon แบบ 23 ลำโพงระบบฟอกอากาศแบบนาโนระบบกันเสียงรบกวนจากถนนด้วยระบบ ANCR ระบบกล้องรอบคันแบบ 3 มิติ และที่สำคัญคือระบบ digital key ที่สามารถปลดล็อกและสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟนโดยไม่ต้องใช้กุญแจ มาดูกันที่เรื่องของขุมพลัง Genesis G90 รุ่นใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน V6 Turbo คู่ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 375 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 530 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD แบบอัจฉริยะ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ 5.3 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานขนาดใหญ่แบบนี้ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม Adaptive Air Suspension ทำให้การขับขี่นุ่มนวลราวกับลอยอยู่บนพรม ระบบเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ช่วยให้การเข้าโค้งและการขับในพื้นที่แคบทำได้คล่องตัวขึ้นอย่างมาก ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามมาตรฐาน Genesis ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติในระดับ L2 ที่ช่วยผ่อนแรงคนขับในระยะทางไกล สำหรับราคาจำหน่ายของ Genesis G90 ในเกาหลีใต้เริ่มต้นที่ประมาณ 90 ล้านวอน หรือราวๆ 2.3 ล้านบาท และสำหรับตลาดโลกในบางประเทศจะมีรุ่น Long Wheelbase ที่เพิ่มความหรูหราและพื้นที่เบาะหลังให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งราคาสามารถแตะได้ถึงประมาณ 3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและออปชั่นที่เลือก G90 จึงเป็นรถยนต์ที่ไม่ได้เน้นแค่ความหรูหรา แต่ยังพัฒนาเพื่อให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ขับขี่ได้ดี นั่งสบายและมีเทคโนโลยีล้ำหน้ามากที่สุดในกลุ่ม หากคุณกำลังมองหาทางเลือกใหม่ที่แตกต่างจากแบรนด์ยุโรป Genesis G90 อาจเป็นคำตอบที่หรูหราและคุ้มค่าเกินราคาอย่างแท้จริง แล้วคุณละมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Genesis G90 อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างและกดติดตามช่อง Sqortcars ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า